จังหวัดชลบุรี นำพสกนิกรยืนสงบนิ่งไว้อาลัยพระบรมราชินีพันปีหลวง ในโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดที่สัตหีบ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่วัดสามัคคีบรรพต ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี นายพงษ์ธสิทธิ์ ปัจจนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พสกนิกรทุกหมู่เหล่ายืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และถวายอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานัปการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริง ในโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดซึ่งเป็นโครงการที่จัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและข้าราชการเข้าวัดทำบุญในวันธรรมสวนะ หรือวันพระโดยมีพระครูเกษมกิตติโสพลเจ้าคณะตำบลสัตหีบและเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐผู้นำท้องถิ่นนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าวัดในวันพระร่วมทำบุญตักบาตรในวันธรรมสวนะปลูกจิตสำนึกการรักษาพุทธศาสนามีคุณธรรมและส่งเสริมการปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยมีนายอำเภอสัตหีบหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนร่วมในพิธีจำนวนมาก นิราช นันทพลทิพย์ศรีข่าวภาพจังหวัดชลบุรี PP NEWS THAILAND รายงาน